We rise up from the dust and claim our throne.
ถ้ากำลังมองหาร้านบริการดีๆ จะต้องนี่เลย Smoslock Shop ร้านกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีรับกดผลและ game pass ใน map Blox Fruits ในราคาสบายกระเป๋าอีก และยังมีกดผลปีศาจและ game pass ใน map King Legacy อีกด้วย ยังไม่พอแค่นั้นยังรับกด game pass ใน map Shindo Life อีกด้วย และยังมี map อื่นอีกมากมาย เช่น Dragon Block Last Piece Two Piece Bed War Anime Fighter Simulator Anime Dimension Anime Battle Arena แล้วก็ทางร้านยังรับเติม Robux ระบบ ID Pass อีกด้วยนะ แถมทางร้านยังรับเติม Valorant RoV ในราคาที่โคตรจะถูกเลยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับพี่นะครับ PixKer อาร์แซนะครับ ก็ซึ่งห่างหายจากการอัดคลิปไปนานนั้นก็ stream เสร็จปุ๊บหายไปเลยนะครับ พี่ก็คือทำงานนะครับ งานใกล้จะเสร็จทำไมกูพูดคำนี้บ่อยมากเลยงานใกล้เสร็จ เอาเป็นว่าคือความจริงอ่ะพี่อัดคลิปไว้แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าไฟล์คลิปมันหายนะครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะ คอมโบบิ๊กมัมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับ ซึ่ง เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ว่าเราควรเตรียมอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่พี่ลงนะครับ ก็จะมีสอนคอมโบแล้วก็มีสาระมากมายนะครับ บางก็ไม่มีสาระก็ฝากรับชมด้วยนะครับ ก็เพื่อความสนุกความฮาเนาะโอเค เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือ อิเล็กโตนะครับ อันที่สองนะครับก็คือผลบิ๊กมัมนะครับผม อันที่สามก็คือโพนะครับ เอาไว้ล็อกเฉยๆนะครับ ไม่ได้อะไรมาก เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาคอมโบเลยดีกว่านะครับ ก็พี่ขอคอมโบกับ น้องค่าหัว400,000นะครับ ซึ่งน้องเขาไม่ได้ล่าเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาน้องเขาไปล่าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะลองกับน้องคอมโบ เดี๋ยวพี่จะลองกับน้อง400,000นะครับ แล้วพี่ก็จะไปลองกับ10 ล้านให้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงสักเท่าไหร่นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มคอมโบกันเลยดีกว่านะครับ เอา ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าตอนเงยหน้าให้ทุกคนตามด้วย V ได้นะครับ คือเมื่อกี้พี่กด ไม่ทันนะครับ ก็คือพยายามกดแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ทันจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะคอมโบให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่า จะทันหรือเปล่า เมื่อกี้ 10M เหลือเท่าไหร่ โอ้ ครึ่งหลอดเลยปะแรงไหมแรงไหมเมื่อกี้ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 3,400 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะคอมโบกับ น้องเขาให้ดูอีกรอบนึงนะครับนะ อันนี้คือตายนะครับคือน้องเขาไม่มี buff นะครับก็เลยตายแต่ ตามด้วย V ได้นะครับก็คือกดขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้ combo กับ 10M แบบชัดๆเลยกด V ให้ได้เดี๋ยวพี่จะพยายาม กด V ให้ได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูเลยนะ เดี๋ยวพี่จะ slow ให้ดูด้วยนะครับนะก็จะได้เข้าใจนะครับว่ายังไงเนาะ ก็จะพยายามทำ combo ให้ได้ออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ มีกำลังใจนะครับว่าพี่จะ combo ได้โอเคทำเริ่มกันเลย โห คือแบบยิง 10M นี่คือแบบแทบไม่เข้านะครับทุกคนแต่ว่าถามว่าเป็น combo ที่ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับคือหนียากนะครับคือหนียากเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็โอเค ใครที่คิดว่า combo นี้ดีหรือไม่ดีก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มี combo อื่นนอกจากนี้ก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับพี่ก็อยากจะเอาไว้ใช้เหมือนกันเอาไว้ล่าค่าหัวนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปพี่จะมาสอน combo ดาบบิ๊กมัมนะครับว่ามันเป็นยังไงใช้ยังไงนะครับ ก็แรงเอาเรื่องแน่นอนพี่บอกเลย เจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะครับบ๊ายบายเจอกัน
โอ้ท่านเจ้าเอ๋ยเจ้ารู้บ้างไหมว่ายังมีใครที่คิดถึงเธอใจมันลอยยังคงละเมอคิดถึงแต่เธอคนเดียวเรื่อยไปก่อนดวงใจ